วันนี้นะครับบัสจะมาแชร์วิธีการควบคุมรสชาติอาหารให้คงที่นะครับบางวัตถุดิบเนี่ยใช้วัตถุดิบแค่2อย่างเองก็สามารถควบคุมรสชาติอาหารได้แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับ Chef Bus Top Chef นะครับวันนี้นะครับบัสจะมาแชร์วิธีการควบคุมรสชาติอาหารให้คงที่นะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอแนะนำทีม Potato Head ก่อนครับผมเชฟแซนนะครับผมอันนี้ก็เป็นเชฟไอซ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
Potato Head เนี่ยพวกเราเป็นทีมของ Food Consult นะครับก็จะไปหาลูกค้าร้านอาหารเยอะแยะมากมาย อันเนี้ยเป็นมาตรฐานของเราเลยที่เราจะต้องไปสอนลูกค้าก็คือการควบคุมรสชาติอาหารให้คงที่ แน่นอนอยู่แล้วลูกค้าที่มาหา Potato Head เนี่ย เขาต้องการเรื่องแรกเลยสำคัญที่สุดก็คือ
ความสม่ำเสมอ
ความสม่ำเสมอและรสชาติอาหารที่อร่อย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าวิธีการทำให้รสชาติอาหารคงที่ทำกันยังไงครับ อ่ะเดี๋ยวพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับ
วันนี้เราจะทำแม่ซอสทั้งหมดกี่ตัวครับ
3ตัวนะครับ จะมีไทยยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ
ไทยนี่คือ
ไทยนี่คือเป็นซอสผัดอเนกประสงค์เลยเอาไปผัดพวกตระกูลผัดได้ทั้งหมดเลยนะครับเมนูที่2เป็นครีมซอสเอาไปทำซุปทำพาสต้าซอสสเต็กได้หมดเลยตัวที่ 3เป็นซอสโชยุเอาไปผัดเป็นหมูโชยุเนื้อโชยุข้าวผัดได้หมด
ได้หมดซ้าย สไตล์ญี่ปุ่น อ๋อแล้ววันนี้เรามี3สัญชาติมีไทยยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่น
ใช่ครับ ญี่ปุ่น ครับผม
ก็เดี๋ยวมาเริ่มจากอะไรดีครับ
ซอสผัดก่อนเลยนะครับเป็นแบบไทยๆตอนนี้เรามีน้ำมันหอยนะครับแล้วก็น้ำตาลซีอิ๊วขาวนะครับ
ตัวนี้เรามีวัตถุดิบอะไรบ้างครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ซอสเบสเนี่ยจริงๆมันใช้ได้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าวิธีการทำที่จะทำให้รสชาติอาหารมันนิ่งเนี่ยมันคือการเอาทุกอย่างที่เราจะไปปรุงอ่ะ
ใช่ ใช่ ครับ
มารวมกันผสมกันให้มันได้
ได้อัตราส่วนใช่ครับ
อัตราส่วนที่พอดีก่อนแล้วเราค่อยไปทำอาหาร
ใช่ครับ
อันนี้มันจะเป็นวิธีที่จะทำให้อาหารมันรสชาตินิ่งถูกไหม
ใช่ครับ
ทั่วไปเขาใส่ไงนะน้ำมันหอยช้อนหนึ่งน้ำปลาช้อนหนึ่งน้ำตาลทรายช้อนหนึ่ง
ครับ
อย่างนั้นอ่ะความนิ่งมันน้อย
ใช่
วิธีที่ทำให้นิ่งคือเราเอาทุกอย่างมาชั่งตวงผสมกันก่อนแล้วเราค่อยเอาตรงนี้ไป
มาผสมกันก่อน ผัดอีกที
ผัดไปทำอาหารไม่ว่าจะไปต้มไปผัดไปแกงไปทอดเราก็ใช้เบสตรงนี้ไปทำแล้วก็มาเริ่มวิธีการทำยังไงครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ผมก็จะเริ่มชั่งน้ำมันหอยก่อนเลยครับ
อันนี้ก็ ใช้ได้แบบ2แบบเนาะถ้าเกิดเราทำสูตรเล็กเราชั่งเป็นช้อนได้
ใช้ช้อนตวงก็ได้ครับอย่างเงี้ยผมจะใส่
น้ำมันหอย
4ช้อนโต๊ะ
ก็คือถ้าเกิดเราทำเล็กๆเราตั้งเป็นช้อนเอาแต่ว่าถ้าเกิดเราทำเป็นแบบเป็นร้านอาหารที่ต้องทำใหญ่ๆเนี่ยเราก็ชั่งเป็นหน่วยน้ำหนัก
ใช่ ใช่ครับก็เรา
ชั่งเป็นหลักกิโล2กิโล3 กิโลอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ อันนี้ก็ต่อด้วยซีอิ๊วขาว ผมใส่แค่ครึ่งหนึ่ง
ซีอิ๊วขาวนี่เท่าน้ำมันหอยไหม
ซีอิ๊วขาวก็
ผมใส่แค่ครึ่งหนึ่งของน้ำมันหอยครับ ต่อไปเป็นน้ำตาลผมใส่แค่ครึ่งหนึ่งของ
ของซีอิ๊วขาวโอเค
ซีอิ๊วขาวครับผม1ช้อนโต๊ะครับ ไปเลยครับ
โอเคก็เท่ากับเป็นน้ำมันหอย4ซีอิ๊วขาว2น้ำตาล
1ครับนี่เราก็คน
1 ก็สูตรจริงๆก็จะเป็นโดยประมาณก็คือเป็น
โดยประมาณนี้
1ต่อ1ส่วน2แล้วก็ต่อ1ส่วน4แต่อันนี้เป็นรสชาติแบบโดยประมาณนะครับถ้าใครอยากได้แบบเค็มกว่านี้หวานกว่านี้สามารถปรับแต่งได้แต่ว่าหลักการคือแบบนี้เรามาผสมกันไว้ก่อน
ใช่ครับ
แล้วเราก็ไปผัดกันไปทำกัน
ใช่
อันนี้ต้องตีไปนานแค่ไหน
นี่ตีไปประมาณ2 วันครับ
2 วันกว่า
ไม่ใช่ครับ
เห็นปกติเชฟแทนตีชั่วโมงครึ่งไหมครับ
ไม่อันนั้นไม่ใช่ครับผมไม่เคยเลยครับ
โอเคก็ตีจนน้ำตาลละลาย
อันนี้เราก็ตีจนน้ำตาลใช่ครับตีจนน้ำตาลละลายให้มันเข้ากันดีครับ
ถ้าทำเยอะๆแล้วน้ำตาลไม่ละลายทำไงดี
เอาไปตั้งไฟเลยครับ เอาไปตั้งไฟพอแบบอุ่นๆก็พอครับเพราะว่าถ้าเราตั้งไฟนานจนเกินไปอ่ะรสชาติมันจะเค็มขึ้น
มันจะงวดลง
มันจะงวดลงใช่
จริงๆเอาแค่พอมันละลายเพราะว่าจริงๆไอ้ซอสพวกนี้มันจะถามว่ามันเน่าเสียได้ค่อนข้างยากเพราะว่าตัวน้ำมันหอยเองมันก็เน่าเสียยากอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
ซอสปรุงรสทุกอย่างมันคือมันพาสเจอร์ไรซ์มาหมดแล้ว
ซอส
มันไม่มีของสด
ใช่มันไม่มีของสดแต่ถ้าเกิดเราใส่พวกแบบหอมหรือพริกหรือแบบบางคนทำแบบซอสกะเพราทำเป็นซอสกะเพราได้เลยไหมเชฟก็คือแบบ
ก็ได้ใช่ครับ
ผัดกระเทียมผัดพริกใส่อันนี้ไปแล้วก็เคี่ยวเป็นซอสก็ได้แต่อย่างนั้นจะเน่าเสียง่ายเพราะว่ามันมีของสดอยู่ข้างใน
ใช่ อายุจะสั้นลง
เราก็เลยจะเน้นเป็นการทำ base ซอสที่มันไม่มีของสดเนาะ
อันนี้เราก็จะได้เป็นแม่ซอสขึ้นมาแล้วนะครับ
โอเค
อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวนี้ไปผัด
วันนี้เชฟแทนทำเมนูอะไรครับ
วันนี้ผมจะทำเป็น ผัดกะเพราเนื้อนะครับ
เนี่ยพอเราผัดทุกอย่างได้ที่แล้วเวลาปรุงรสชาติ
เนี่ยผมก็จะตัก อัตราส่วน1ช้อน2ช้อนแล้วแต่ตามชอบเลยนะครับที่ผมจะลองอันนี้คือซอสผัดที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะ
นี่คือ ใช่ก็คือ1ที่ต่อ1ช้อนอันที่ถ้าเป็นโดยปกติใช่ไหมน้ำมันหอยช้อนหนึ่งซอสปรุงรส น้ำปลาน้ำตาลหลายขั้นตอนทั้งช้าทั้งไม่นิ่ง
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยทั้งรวดเร็วนิ่งประหยัดเวลาเนาะ มาถึงเป็นแม่ซอสตัวที่2ครับเชฟแซน
ครับเป็นครีมซอสของยุโรปนะครับ
ครีมซอสเนี่ยไปทำอะไรได้บ้าง
ก็ เอาไปทำเป็นสเต็กแซลมอนหรือว่าพาสต้า
ซอสสเต็กเป็นพาสต้า
ซุปเห็ด
เป็นซุป
ซุป
จริงๆก็ทำได้หลากหลายเมนูเหมือนกันเนาะอันนี้ก็จะเป็น
ครับ หลากหลายใช่ครับ
base ซอสแบบแนวยุโรปจริงๆก็จะมีหลายตัวมีทั้งมายองเนสที่เราเป็นแม่ซอสมายองเนสจริงๆก็มีไอตัว tomato
ครับ ครับ tomato sauce
ทำจริงๆ brown sauce gravy อะไรเงี้ยทำได้หลายตัวแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะลองมาทำเป็น
brown sauce ยกตัวอย่าง
ตัวครีมซอสให้ดูกันเนาะก็มีวัตถุดิบอะไรบ้างครับ
ครีมซอส โอเคครับ วัตถุดิบก็จะมีง่ายๆเลยครับมีครีมแล้วก็น้ำสต๊อกแล้วก็หอมใหญ่
ทุกอย่างต้องชั่งตวงไว้แล้วเนาะ
ทุกอย่าง ต้องชั่งตวงใช่ครับ
ก็ชั่งครีมชั่งหอมใหญ่
ครับผมแล้วก็น้ำสต๊อก
แล้วก็น้ำ โอเคได้ครับ
มาชอบหอมใหญ่กันเลย
โอเคก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็วัตถุดิบมีไม่มากเนาะสำหรับตัวที่เป็นครีมซอสเดี๋ยวครีมซอสทำไงเดี๋ยวให้เชฟไอซ์สาธิตให้ดูแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ครับสำหรับตัวครีมซอสนะครับอันดับแรกเราก็จะใส่เนย ลงไป แล้วก็ หอมใหญ่ครับผม โอเค
ก็คือผัดหอมใหญ่ให้หอมก่อนให้นิ่มก่อน
ให้สุกก่อนครับ
อย่างซอสตัวนี้จะไม่เหมือนกับตัวซอสไทยเมื่อกี้ซอสไทยเมื่อกี้มันจะมีวัตถุดิบที่พาสเจอไรส์หมดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันจะเสียยากแต่ซอสตัวครีมตัวนี้จะเสียง่ายเพราะว่าด้วยตัวครีมเองเนี่ยเสียง่ายอยู่แล้วหนึ่งเนาะแล้วก็มีวัตถุดิบพวกหอมใหญ่พวกอะไรด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่เป็นของสดมันก็จะขาดเสียง่าย
ใช่มันก็อาจจะเสียง่ายอาจจะอยู่ซอสตัวนี้อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่มันก็มีวิธีนะครับก็คือว่าถ้าเราทำเยอะๆเราสามารถแพ็คเป็นถุงแล้วแช่ฟรีซได้อันนี้ก็เก็บไว้ได้นานเหมือนกันเก็บแบบ6
ครับ ใช่
เดือนขึ้นไปเลยไม่ต้องทำกันบ่อยๆ
พอผัดไปสักนิดนึงแล้วก็ใส่ไทม์ลงไปหน่อยนะครับ จะได้มีกลิ่นที่หอมขึ้น
กลิ่นไทม์นี่หอมยังไงครับ
หอมเย็นๆหน่อยครับ
ไทม์มันก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรหลักเป็น herb หลักของอาหารยุโรปเลยก็จะมีไทม์กับมีตัวโรสแมรี่มีซอสเนี่ยที่เป็นหลักๆมันก็ใช้ความแตกต่างจริงๆมันก็ใช้ด้วยกันได้แต่ว่าส่วนใหญ่ไทม์ใช้กับซอสหรืออะไรที่เป็นแนวสีขาว
สีขาว white sauce ครับ
พวก brown sauce จะเน้นโรสแมรี่แต่เขาก็ใส่ไทม์ด้วยเหมือนกัน เนี่ยก็จะมีกลิ่นไทม์หอมขึ้นมามันก็อาหารเราก็จะมีมิติมากขึ้น
พอหอมเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็ใส่ครีมเข้าไป แล้วก็ตั้งไฟต่ออีกสักแป๊บนะครับ เพื่อสกัดกลิ่นไทม์กลิ่นหอมใหญ่
ก็คือจริงๆก็มันก็คือการ reduce ครีมลงมาเนาะตอนนี้ก็คือเราเคี่ยวครีมจนเดือดจนงวดลงมาหลังจากนั้นเราจะ
เติมน้ำสต๊อกเพื่อให้มันเหลวขึ้น
ก็คือรสชาติครีมเนี่ยเวลาเราเคี่ยวเนี่ยมันจะจัดแล้วเวลามันแช่เย็นเนี่ยมันก็จะแข็งเพราะฉะนั้นเราก็จะเติมน้ำสต๊อกช่วยลงไปให้รสชาติมันไม่ได้จัดมากไม่เป็นก้อนมากเนาะอย่างหนึ่งก็ทำให้เวลาเราเคี่ยวหอมใหญ่มันได้แบบสุกเต็มที่
ต่อไปก็เป็นการปรุงรสชาตินะครับ
ทีนี้เดี๋ยวตอนปรุงรสเนี่ยอาหารฝรั่งเนี่ย
ครับ
เกลือพริกไทยเนี่ยมันจะปรุงยากมันจะไม่เหมือนพวก ซอสโชยุน้ำมันหอยอะไรที่มันแบบสามารถตักได้เป็นช้อนเป็นชั่งเป็นกำอะไรได้
ครับ ครับ
ตัวเกลือพริกไทยเนี่ยมันจะมีความเบาแล้วก็มีความเค็มสูง
ใช่
ถ้าเวลาจะชั่งจริงๆมันต้องใช้แบบไอ้ตาชั่งที่เป็นแบบ
อ่า
ชั่งเป็นกำหรือเราต้องทำ volume แบบใหญ่จริงๆเพราะฉะนั้นน่ะเกลือเราเลยจะไม่นิยมชั่งเป็นกำเราก็ตักเป็นครึ่งช้อนชาใช้เป็นช้อนตวงแทนใช่ตวง
ครับ ใช้เป็นช้อนตวงแทนใช่ครับ
เป็นช้อนตวงแบบช้อนตวงของแห้ง เราจะ based on ไปที่อย่างละครึ่งช้อนชานะครับ เกลือแล้วก็พริกไทย
ใส่ก็ครึ่งเนี่ยก็คือปรุงรสแล้วก็แค่นี้ก็เสร็จแล้ว นี่นะครับแม่ซอสของครีมซอสที่เป็นซอสยุโรปเนาะอันเนี้ยสามารถไปผัดพาสต้าได้ทำซอสสเต็กแล้วก็ไปเคี่ยวให้งวดได้เติมรูเติมอะไรได้เนาะแล้วก็
ได้เดี๋ยวจะผัดพาสต้าให้ดูนะครับ1เมนูเป็นครีมซอสแล้วก็เห็ดกับเบคอนครับ
ก็คือตัว base แม่ซอสเราเนี่ยครับก็คือเราทำ base ซอสที่ปรุงรสไว้ระดับหนึ่งแต่เวลาเราจะมาผัดเราก็คือต้องผัดเครื่องแยกนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเงี้ยเราทำพาสต้าที่เป็นเบคอนแล้วก็เห็ดเราก็จะผัดเบคอนกับเห็ดลงไปแล้วก็เราก็เติมตัวแม่ซอสนี้ลงไปก็จะเป็นซอสพาสต้าเห็ดแล้วถ้าเป็นคาโบนาร่าก็ไม่ใส่เห็ดก็ใส่แต่เบคอน
เสร็จแล้วครับ
อันนี้เมนูที่ชื่อว่า
สปาเกตตี้ครีมซอสเบคอนเห็ดครับ
โอเคน่ากินมากครับเนี่ยครับก็คือตัวแม่ซอสที่เราทำนะครับก็เห็นไหมว่าเมื่อกี้เราไม่ต้องมาปรุงรสเพิ่มเลย
ใช่
เราแค่ใส่พวก herb พวกกลิ่นอะไรที่เป็นของสดเพิ่มเข้าไปเนาะเมื่อกี้ก็มีหอมใหญ่เห็ดเบคอนแค่นั้นตัว base ซอสเราทำไปแล้วเราก็ไม่ต้องปรุงรสชาติ
ใช่ครับ เราชอบอะไร ชอบอะไรก็ใส่อันนั้น
ใช่อันนี้ก็คือเป็น base แม่ซอสที่เป็นแบบยุโรปเป็นครีม
ครีม ครับผม
มาถึงซอสตัวที่3ครับผม
ครับ
อันนี้จะเป็นซอสอะไรครับ
ซอสตัวที่ 3เป็นซอสโชยุครับเป็นซอสผัดอเนกประสงค์เหมือนกันนะครับ
ทำอะไรได้บ้าง
ก็ เอาไปทำข้าวผัดกระเทียมหมูผัดโชยุเนื้อผัดโชยุ
ผัดผักก็ได้นะผัดผักสไตล์ญี่ปุ่นก็ได้เนาะโอเคก็จริงๆซอสนี้ทำได้หลายอย่างวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
ผัดผักก็ได้ใช่ครับ วัตถุดิบง่ายมากครับมีแค่โชยุกับน้ำตาลแค่นี้เลยครับอันนี้เราก็ใส่ โชยุลงไปก่อนตวงจะเป็นช้อนโต๊ะหรือว่าเป็นน้ำหนักก็ได้นะครับ
ก็ตวงเนาะ
นี่ผมเลือกเป็นน้ำหนักนี่ผมก็ตวงไปแล้วก็ใส่ไปหมดเลย
โอเค100 กรัม 30% อันเนี้ยความหวานขึ้นอยู่กับที่เราชอบอันนี้เราตั้งความหวานไว้ที่
ใช่
30% ก็คือว่าถ้าเกิดซอสโชยุ100 กรัมความหวาน30
ใช่
กรัมก็คือ
ใช่
30% ถ้าเกิดใครว่ามันหวานไปลดหวานก็เหลือ20
ใช่ครับ
กรัมก็คือ 20% ถ้าอยากได้หวานกว่านี้ก็เพิ่มไป 40 กรัม
เพิ่มเข้าไปใช่ครับ
ก็คือเราสามารถปรับแต่งรสชาติได้ตามที่เราต้องการอันนี้ทำให้ อาหารเรานิ่งมากขึ้น
ใช่ครับ
ก็คือเรามีการเนี่ยปรุงซอสไว้
ชั่งตวงไปแล้วใช่ครับ
ถึงขนาดแบบอันนี้เป็นซอสที่แบบใช้วัตถุดิบน้อยมากแทนที่เราจะแบบทำไมเราไม่ใส่แค่โชยุกับน้ำตาลแต่ถามว่า3คนผัดอะรสชาติไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นวิธีนี้ไม่ว่ามันจะวัตถุดิบน้อยแค่ไหนแต่เราควบคุมให้มันรสชาตินิ่งมากที่สุดนะเราอย่าไปคิดว่ามันเรื่องแค่นี้แล้วมันวุ่นวายมันลำบากจริงๆแล้วมันช่วยเราได้เยอะเลยครับทั้งความไวทั้งรสชาติที่คงที่เนาะ
ใช่ครับ ครับ แล้ว
เดี๋ยววันนี้เชฟแฟนทำเมนูอะไรครับ
อันนี้เดี๋ยวเป็นข้าวผัดกระเทียมครับ
ข้าวผัดกระเทียม
ครับที่เราใช้ซอสผัดตัวนี้แหละครับ
นี่ผมเห็นเชฟจีนนี่อย่างนี้เลย
ครับ
เสียมากระบวยกงเกงกงเกงไม่ได้ใช้ช้อนนี้ตักใส่กระบวยนะเอากระบวยตักซอสเลยชุ่มจุ่มตุ้มตุ้ม
เป็นไงครับ
เขาทำได้อร่อยไงเขาเป็นประสบการณ์แบบ30
อ่า
ปีทีนี้ลูกมือเขียง1เขียง2เขียง3มาจะมาผัดโอ้ตักจ้วกลงไป
อ่าครับ มาผัด ไม่ได้แล้ว เลยเบอร์
กินเข้าไปนี่น้ำตาจะไหล
อร่อย
อร่อย
นี่เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มผัดกันได้เลยนะครับ
โอเค ไปครับ วัตถุดิบข้าวผัดมีอะไรบ้างครับ
วัตถุดิบข้าวผัดมีกระเทียมครับแล้วก็ซอสผัดเราข้าวสวย
มีกระเทียมชิปมีกระเทียมก้อน
กระเทียม กระเทียมสด
กระเทียมสับครับ
ด้วยครับ
แล้วมีต้นหอมด้วยโอเค
ใช่
นี่ครับนี้เราก็ใช้วิธีการใช้แบบช้อนตวงเนาะพวกของที่เป็นของเหลวเราก็ใช้วิธีการตวงอย่างนี้ นี่ข้าว1ถ้วยต่อ โชยุที่เราปรุงไว้1ช้อนโต๊ะ แค่นี้จบสำหรับการทำแม่ซอสไว้นะครับ
สะดวกรวดเร็วรสชาติคงที่
เค็มคงที่
ใช่
เราดูไงให้ว่าข้าวผัดเราได้แล้วครับ
ข้าวผัดอะครับมันจะเด้งเม็ดข้าวมันจะค่อนข้างเด้งขึ้นมาเนี่ยก็คือใช้ได้แล้วครับหรือว่าเรามองจากสีก็ได้ครับสี
ต้นหอมนี่ใส่หรือโรย
ต้นหอมเดี๋ยวไปโรยข้างนอกเอาครับกัน
โอเคหมายถึงต้องถือไปโรยข้างนอกเลยเหรอ
จะไกลไป
นี่ก็เป็น
ข้าวผัดกระเทียม
อีกหนึ่งเมนูที่ทำได้ง่ายๆจากแม่ซอสที่เราทำเนาะ
ใช่ครับ
สังเกตได้นะว่าทุกอาหารน่ะทำแม่ซอสได้หมดเลย
สามารถ ทำได้
อยู่ที่ว่าเราจับเครื่องปรุงทุกอย่างจับมารวมกันแล้วมันก็จะเป็นเบสแม่ซอสที่สามารถทำให้1เราทำงานได้เร็วขึ้น2รสชาติอาหารคงที่แน่นอนครับ
ครับผม เอาละครับนี่ก็เป็นตัวอย่างอาหาร3สไตล์จากแม่ซอส3แบบที่เราได้นำมายกตัวอย่างให้ดูกันในวันนี้นะครับ
ก็จะมีแบบไทย
แบบไทยแบบ
ทำเป็น
เป็นกะเพราครับแบบ
แบบยุโรป
ยุโรปทำเป็นสปาเกตตี้ครีม
แล้วก็แบบญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นทำเป็นข้าวผัดกระเทียมนะครับแต่ว่าแม่ซอส3แบบที่เราได้ยกตัวอย่างวันนี้ก็สามารถนำไปแตกแยกย่อยได้เป็นอีกหลายเมนู
ครับ หลายสิบเมนูเลยดีกว่า
ใช่ครับเยอะมากครับ
เยอะมากอย่างที่เราอธิบายไปในเบื้องต้นเนาะ
ครับ ครับนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆที่เรานำมาฝากไว้นะครับ
และนี่นะครับก็คือเทคนิคที่เป็นการควบคุมรสชาติอาหารให้คงที่นะครับเห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยการควบคุมอาหารให้รสชาตินิ่งให้คงที่ไม่ว่าจะขายหรือจะทำกินเองที่บ้านก็ทำแบบนี้เก็บไว้ได้นะครับอย่างบ้านบัสเองเนี่ยเวลานั้นน่ะบัสทำซอสผัดเลยนะจะผัดกะเพราผัดผักผัดชาผัดเปรี้ยวหวานอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ต้องมาน้ำมันหอยอยู่ไหนน้ำตาลอยู่ไหน
ครับ ไม่ยาก รีบๆเร็วๆครับผม
มีซอสผัดอันเดียวจบ เดี๋ยวเราต้องทำซอสผัดขายกันบ้างแล้วแหละเนาะ
ไม่แน่ไม่แน่
นี่ อันนี้เป็นเทคนิคดีๆที่พวกเราอยากนำมาแชร์กันเนาะสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณเชฟแฟนเชฟไอซ์นะครับ Potato Head Team ครับใครอยากเปิดร้านอาหารก็ติดต่อไปได้นะครับที่ Potato Head ครับแล้วก็วันนี้นะครับบัสขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับบัสจะมีเพื่อนๆทีม Potato Head นะครับคนไหนที่มาแชร์เทคนิคนะครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ